สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะ ขนมจีนน้ำใสเมืองแพร่นะคะ สูตรยายแมวนะคะ แล้วก็ข้าวปั้นจิ้นนะคะ เรามาดูตัวส่วนผสมของขนมจีนน้ำใสก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีกระดูกหมูนะคะ เป็นเล้งนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ มะเขือเทศนะคะ เลือดสดนะคะ เลือดก้อนนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือนะคะ เกลือเม็ดค่ะ แล้วก็ปลาร้าของยายแมวนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ก็จะมีนะคะ เครื่องเคียงนะคะก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ต้นหอมผักชีซอยนะคะกะหล่ำซอยนะคะ แล้วก็ผักกับของเรานะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ ใส่หมูบดลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราใส่กระดูกลงไปเลยนะคะ เราจะปรุงรสด้วยปลาร้านะคะ จากนั้นนะคะเราจะผัดให้หมูสุกเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ชูรสนะคะ ตามด้วยเกลือเม็ดนะคะ ทีนี้ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ เตรียมลงหม้อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูเราผัดแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเตรียมนะคะ ตักใส่ในหม้อน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทีเด็ดของเราอย่าลืมนะคะ น้ำล้างกระทะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราเตรียมใส่เลยนะคะ รากผักชีลงไปนะคะ เลือดก้อนนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ รอน้ำเดือดสักพักนะคะ เราจะเตรียมเลือดสดใส่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเราเริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่เลือดสดนะคะ ลงไปนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะ เลือดสดนะคะ เราต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ ไม่ให้คาวนะคะ แล้วก็น้ำขนมจีนเราจะไม่ขุ่นด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปต้มนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะคะ ให้หมูสุกนะคะ แล้วก็น้ำขนมจีนหอมนะคะ จ้า ตอนนี้นะคะ น้ำขนมเส้นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หมูเน้นๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำข้าวกันจิ้นต่อเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูส่วนผสมของข้าวกันจิ้นกันนะคะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ หมูบดนะคะ เลือดสดนะคะ เครื่องปรุงรสของเราก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะ ผงชูรส เครื่องเคียงของเราก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ พริกทอดนะคะ อุปกรณ์ในการห่อนะคะ ก็จะเป็นใบตองนะคะ แล้วก็ไม้กลัดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการทำข้าวกันจิ้นกันนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่หมูบดลงไปนะคะ ใส่เลือดสดค่ะ เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยผงชูรสนะคะ น้ำตาลนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ น้ำตาล ตัดรสเฉยๆนะคะ น้ำปลานะคะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะเลือดเราเค็มแล้วนะคะ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นนะคะเราจะคนนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูขั้นตอนการห่อนะคะ ตักข้าวนะคะที่เราผสมไว้นะคะ พอดีนะคะประมาณ1ทัพพีนะคะ ทีนี้ตัวห่อนะคะเราก็จะจับนะคะ เหมือนเราห่อห่อหมกนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เดี๋ยวข้าวมันจะแน่นนะคะ โอเคนะคะ ดูนะคะ ดูซ้ายดูขวานะคะ พับลงนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไม้นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ กลัดลงนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเตรียม ส่วนผสมให้หมดนะคะ แล้วก็จะเตรียมไปนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราทำการห่อข้าวกั้นจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำข้าวกั้นจีนที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำมานึ่งนะคะ เวลาประมาณ 40-45 นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากข้าวกั้นจีนนึ่งสุกแล้วนะคะ เราจะนำมาจัดจานนะคะ ราดด้วยกระเทียมนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ โอเค เราจะกินคู่กับต้นหอมผักชีนะคะ พริกทอดนะคะ ทางเหนือเราจะกินคู่กับขนมเส้นน้ำหมูด้วยค่ะ